นัทชายหนุ่มวัยทำงานกลับบ้านหลังไม่ได้กลับมานานหลายปี แม่เขาเสียไปเมื่อเดือนก่อน ในบ้านยังมีข้าวของเหมือนเดิม รวมถึงกล่องกับข้าวในตู้เย็นที่แม่เตรียมไว้ก่อนเข้าโรงพยาบาล นัทเปิดกล่องนั้นออกมา กลิ่นแกงจืดตำลึงหมูสับที่เขาชอบยังอุ่นใจเหมือนเดิม ข้างกล่องมีโน้ตเขียนไว้ด้วยลายมือแม่ว่า ลูกกินเถอะนะ อย่าปล่อยให้เสียแม่รู้ว่าลูกลืมกินข้าวเวลาเครียด เขานั่งลงเปิดฝา อมยิ้มทั้งน้ำตา ตอนตักคำแรกเข้าปาก เขาน้ำตาไหล เขาไม่ได้กินอาหารจากแม่มานานแล้ว แต่รสนี้ยังอร่อยเหมือนเดิม แล้วเขาก็พูดเบาๆ หนูจะไม่ปล่อยให้แม่ห่วงอีกแล้วนะครับ กับข้าวบางจานไม่ได้ทำมาให้อิ่ม แต่มันถูกทำมาเพื่อให้เราจำว่าเรายังเป็นที่รักอยู่เสมอ ภาพจบนัดนั่งกินช้าๆ ข้างโต๊ะไม้เก่ากับความรู้สึกที่ยังอุ่นอยู่ในใจ